แบงคอกยูไนเต็ดนะครับก็เตรียมเปิดบ้านต้อนรับสงขลายูไนเต็ดทีมอันดับ 17 ของตารางนะครับในวันเสาร์นี้ส่วนด้านกัปตันทีมวิทยาหมัดหลำก็มั่นใจว่าจะสามารถเก็บ 3 คะแนนได้นะครับไปติดตามได้ในช่วงของ BUFC Fever ครับ
วิทยาหมัดหลำกัปตันทีมชาวสงขลาพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมยังคงฝึกซ้อมกันอย่างตั้งใจโดยโค้ชมาโน่และทีมงานได้วางโปรแกรมฝึกซ้อมกันอย่างเข้มงวดเน้นทั้งเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อร่างกายการวางแท็กติกเกมรับและเกมรุกที่หลากหลายและการจบสกอร์ที่จะต้องทำให้ดีที่สุดทุกครั้งที่มีโอกาส ซึ่งเกมไทยพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์นี้วิทยาหมัดหลำจะต้องนำทีมแข้งเทพพบกับทีมบ้านเกิดของเขาอย่างสงขลายูไนเต็ดที่มีพี่ชายแท้ๆเป็นผู้ช่วยโค้ชอยู่ด้วย แม้จะเป็นเกมที่จะต้องพบกับทีมที่คุ้นเคยและคนที่คุ้นเคยแต่วิทยาก็ยืนยันว่าจะเล่นกันแบบเต็มที่ไม่มีอ่อนข้อพร้อมมั่นใจด้วยฟอร์มการเล่นและสปิริตที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องของทีมจะสามารถเก็บชัยชนะเหนือสงขลายูไนเต็ดได้ไม่ยาก
เต็มร้อยครับทุกคนทำงานหนักเพื่อจะหวัง ให้มีแต้มทุกๆแมตช์ หวังอยากมี3แต้มทุกแมตช์เพื่อจะไต่เต้าให้ติดอันดับ เลขตัวเดียวจนจบท้ายฤดูกาลครับผมเจอกับบ้านเกิดก็ต้องทำหน้าที่กันเหมือนเดิมครับนักกีฬาอาชีพก็ ทำงานกันอาจจะมีพี่ชายเป็นผู้ช่วย ผมก็ตอนนี้ก็ทำเพื่อแบงคอก3แต้มอย่างเดียวครับ
สำหรับแบงคอกยูไนเต็ดเกมนัดนี้จะขาดคาลิฟาซิเซ่ที่ติดโทษแบนแต่ด้วยขุมกำลังรอบด้านที่นักเตะทุกคนสามารถลงสนามทดแทนกันได้ก็ทำให้ทุกคนมั่นใจว่าจะเก็บ3คะแนนสำคัญนี้ได้ ซึ่งการพบกันในเลกแรกแบงคอกยูไนเต็ดบุกไปแพ้ให้กับสงขลา0-1 สาวกแข้งเทพอย่าลืมมาช่วยกันส่งกำลังใจให้กับนักเตะแข้งเทพให้พวกเขาทำผลงานได้ดีทวงชัยชนะกลับคืนมาให้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งเกมคู่นี้จะเตะกันในวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคมนี้เวลา 19 นาฬิกาทรูวิชั่นรับหน้าที่ถ่ายทอดสดเหมือนเช่นเคยค่ะ
ขอเตือนให้จงระวังไว้